เอาควันใส่แล้วครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าสิมีหัวน้ำอยู่ อู้ หัวน้ำเต็มดี เจาะมานี่สิครึ่งชั่วโมงเลยเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวที่เขามาถึงรังมัน โอ้ ดึงลงมาได้อย่างสวยงามครับผม แต่ว่าบ่มีน้ำครับ แต่ว่าฮังอ่อนครับพี่น้อง ฮังอ่อนขอกันแล้วกันเด้อครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม พาพี่น้องมาหามิม หลังมื้อฝนตกครับผม โอ้ เละหมดครับทาง อากาศกำลังแจ่มใสครับ แดดกำลังออก มาเจอมิมรังหนึ่งครับผม โอ้ย อยู่ในกอไผ่หนาม เดี๋ยวจั่งใดขอถางทางออกไปเมืองกัน กอไผ่หนามครับผมเนี่ย ต้องเฮ็ดทางดีๆครับ มิมเดือน 6 เฮาสิมีน้ำบ่ครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าก็มีป่าอยู่ข้างๆ เป็นป่ายูคา บ่แน่ครับ อาจสิมีน้ำ อาจสิมีก้อนหัวน้ำ เดี๋ยวสิถางทางเข้าไปเบิ่ง ว่าฮังมันอยู่หม่องใด นั่นครับผม เห็นบ่ โอ้ย ฮังใหญ่เลยครับ กลางจอเลย เดี๋ยวก็เปิดทางก่อนพี่น้อง เบิ่งยากโพด เข้าไปยาก เอาควันใส่แล้วครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าสิมีหัวน้ำอยู่ อู้ หัวน้ำเต็มดี รังก็กำลังกินเลยครับ เดี๋ยวมันใกล้ๆครับผม โอ้ รังสวยพี่น้อง บ่แก่ครับ เบิ่งครับผม โอ้ หัวน้ำก็ดีครับ ฮอยดูดอยู่ ก่อนหน้านี้นะติดตา ฝนมันตกครับ มันก็เลยน่าสิดูดหัวน้ำ เบิ่งรังขาวๆ เลย ขอเบิ่งใกล้ๆ ได้บ่ เจาะมานี่สิครึ่งชั่วโมงเลยเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวที่เขามาถึงรังมัน โอ้ หัวน้ำแจ๋วครับผม น้ำก็ตักไปหลายแล้ว เดี๋ยวเอาลงไม้เมืองครับผม สวยๆ โอ้ เละเลยพี่น้อง หลายงาโพด มึงจะว่างาใดแน่ มึงครับ หัวน้ำเต็มๆ ไหม หัวน้ำดีๆ เสียเลย มีแต่น้ำหวานเนี่ยอยู่มือผมนี่ โอ้ย โอ้ หวานครับ ขอเก็บไปรีดน้ำก็แล้วกัน ล้างกับขวาครับ <laughs> เละ เอาออกยากยาก งามันสานกันหลายโพด ไปครับผม ลุยต่อ โอ้ย ของสบายป่ะ ไปพี่น้องครับ เจออีกแล้วครับ รังหนึ่ง ย่างไปย่างมานำป่าครับ อยู่ต่ำๆ เลยครับผม รังย่างไงครับ เดี๋ยวมึงนำกัน โอ้โห คุณครับผม พาด ขอควันไฟก่อน เกาะอยู่กับเครือ เครือไม้ อุ้ย ก้อนหัวน้ำคือบ่มีเนาะ แก่บ่ครับเนี่ย ปิดตาอยู่ครับผม ก้อนหัวน้ำดีอยู่ มีปิดตาอยู่ บางส่วน แจ๋ว อู้ เล่นผมแล้ว มีน้ำ มีน้ำครับ บ่ขี้ร้าย บ่ขี้ร้าย พี่น้อง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวขอตัดก่อน โอ้โห ฝนตกแล้วมันดูดหัวน้ำครับ มันเลยบ่หลายปานใด โอ้ หัวน้ำแตก ลังเอาง่ายๆ แก่ครับผม ลังเอาง่ายๆ พัดอ่อน แตก นี่ครับผมปิดตาอยู่ บ่หลาย ในหลอดกะแทบสิบ่มีครับ แต่ว่าฝั่งนี้มีอยู่นี่ นี่ครับ บริเวณปิดตา ฝนตกมันก็เลยดูดน้ำครับ ไปหาอีกครับผม ป่าเดียวนี่แหละ ได้จักฮังเดี๋ยว ลุยกันต่อ โอ้ย ฮังนี่แหมพี่น้องครับ จั่งได้สิเอาได้ ฮังกำลังงามๆ อยู่เทิงหนามครับ สูง มีหม่องขึ้นครับผม เดี๋ยวขอลองล้นมึงก่อน ครับ บ่ได้กะสิบ่เอา ถ้าได้กะสิเอาครับผม ดึงลงมาสิลงมานี่ นี่ครับ ฮังใหญ่เติบ โอ้ ดึงลงมาได้อย่างสวยงามครับผม แต่ว่าบ่มีน้ำครับ แต่ว่าฮังอ่อนครับพี่น้อง ฮังอ่อนขอกันแล้วกันเด้อครับผม ล่ม <laughs> อู้ นี่ครับ บ่มีน้ำหวานเลย ผมก็เลยว่าสิขอลังกันแล้วกัน พอแล้ว สามลัง บ่มีมือจับครับ ขอลังไปย่างกันแล้วกัน อุปกรณ์ออกก่อน นี่ครับผม สองลัง พี่น้อง ได้แต่ลังครับผม บ่มีน้ำเลย โอ้ย เอา ได้กินครับผม ได้กิน มันฝนตกครับ ถ้าฝนบ่ตกก็คือสิมี พอมีน้ำอยู่ดอก แถวนี้มีป่ายูคาไหม น่าสิดูดกินหัวน้ำหมดครับ ช่วงฝนตก เฮ็ดให้มีน้ำหวานเลย เอา เดี๋ยวคลิปต่อไปหาใหม่ครับ สามลังพอ คลิปนี้ ขอลังไปกินกันแล้วกัน ลังสวยอยู่ มีหัวน้ำลังเดียว ก้อนหัวน้ำเฮา เนี่ยกอไผ่ พอได้ครับผม พอได้ไปคั่น อ่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ แจ๋วอยู่ สามลัง มีแต่ลังใหญ่ๆ ถ้าเจอตอนเดือน 5 ก็ดีคัก